เณศจตุรถีหรือที่รู้จักกันในชื่อวินายกจตุรถีเป็นเทศกาลฮินดูยอดนิยมที่มีการเฉลิมฉลองในอินเดียโดยทั่วไปจะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมหรือกันยายนเป็นวันประสูติของพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งสติปัญญาและความเจริญรุ่งเรืองที่มีเศียรช้างในช่วงเทศกาลนี้ผู้คนจะสร้างเทวรูปดินเหนียวขององค์พระพิฆเนศสวดมนต์และประกอบพิธีกรรมต่างๆโดยปกติแล้วเทศกาลนี้จะกินเวลาสิบวัน โดยมีการตั้งรูปเคารพในบ้านและในที่สาธารณะระยะชั่วคราวผู้ศรัทธาถวายผลไม้ขนมหวานและดอกไม้แก่พระพิฆเนศและประกอบพิธีอารตีพิธีกรรมเกี่ยวกับไฟเพื่อขอพรจากพระองค์ในวันสุดท้าย เหล่าเทวรูปจะถูกจุ่มลงในน้ำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ถึงการจากไปขององค์พระพิฆเนศกลับสู่ที่ประทับบนสวรรค์ของพระองค์พระพิฆเนศจตุรถีได้รับการเฉลิมฉลองด้วยความกระตือรือร้นและเป็นช่วงเวลาสำหรับการรวมตัวของชุมชน กิจกรรมทางวัฒนธรรมและงานเลี้ยงในหลายพื้นที่ของอินเดียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐต่างๆเช่นมหาราษฏระคุชราชและกรณาตกะ เป็นเทศกาลที่เต็มไปด้วยสีสันและสนุกสนานที่นำผู้คนมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองภูมิปัญญาและความเมตตากรุณาขององค์พระพิฆเนศ